อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
สถิติถูกทำลาย เออร์ลิง ฮาแลนด์ซัดครบครึ่งร้อยเร็วที่สุดในพรีเมียร์ลีก เออร์ลิง ฮาแลนด์กองหน้าแมนซิตี้สร้างสถิติใหม่สำเร็จอีกชิ้นจนได้ เมื่อพังประตูในเกมพรีเมียร์ลีกครบ 50 ลูก ได้เร็วที่สุดจากการลงเล่นนัดปะทะลิเวอร์พูลที่สนามเอติฮัดสเตเดียม กองหน้าทีมชาตินอร์เวย์ปลดล็อกยิงประตูหงส์แดงได้เป็นเม็ดแรกของตัวเอง พาทีมออกนำแม้สุดท้ายเจ้าบ้านจะเสียสถิติชนะรวดเกมเหย้าในลีกเอาไว้ที่ 23 นัด แต่ดาวยิงร่างยักษ์สามารถสร้างผลงานส่วนตัวได้ด้วยการคลำเป้าในเกมพรีเมียร์ลีกได้ครบ 50 เม็ดเร็วที่สุด ต่อผลงานดังกล่าวฮาแลนด์ใช้เวลาลงสนาม 48 นัด ทำลายสถิติของเอ็ดดี้โคนมากถึง 17 นัด เนื่องจากอดีตกองหน้านิวคาสเซิลและแมนยูไนเต็ดใช้เวลาลงเล่นมากถึง 65 นัด ทำเนียบนักเตะที่ยิงประตูในพรีเมียร์ลีกครบ 50 นัดเร็วที่สุด อันดับ 1 ฮาแลนด์ อันดับ 2 อาดิโค อันดับ 3 อลันเชียเลอร์ อันดับ 4 รุดฟานนิสเตลรอย อันดับ 5 เฟอร์นันโด ตอเรส และโมซาลาห์ เจมี่คาร์ราเกอร์ชี้อลิสซงเบเกอร์โคตรโชคดีที่ไม่เสียประตู ลิเวอร์พูลรอดตัวจากเอติฮัดสเตเดียมรังเหย้าของแมนซิตี้ได้แบบหวุดหวิด เมื่อได้ประตูตามตีเสมอจากเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ช่วงท้ายเกม โดยครึ่งแรกพวกเขาตกเป็นฝ่ายตามหลังไปก่อน อย่างไรก็ตามหงส์แดงรอดพ้นจากการเสียประตูที่ 2 จากจังหวะเตะมุมที่ฮูเลียน อัลวาเรสเปิดมาหน้าประตู โดยอลิสซงเบเกอร์รับบอลพลาด จนบอลตกไปถึงรูเบน ดิอาสส่งบอลเข้าสู่ก้นตะข่าย ถึงกระนั้นผู้ตัดสินก็ไม่ได้ให้ประตูกับแมนซิตี้ เพราะมองว่าในด่านหงแดงโดนมาเนลอาคานจี้ทำฟาวล์ใส่ตอนกำลังจะรับบอล ต่อจังหวะดังกล่าวเจมี่คาร์ราเกอร์ อดีตรองกัปตันทีมลิเวอร์พูลได้ให้ความเห็นว่าอลิสซงโชคดีมากๆที่ไม่เสียประตู ถ้าผู้ตัดสินไม่เป่าให้แล้ว VAR ไม่มองว่าฟาวล์สำหรับผมลิเวอร์พูลกับอลิสซงโคตรโชคดีเลยล่ะ ไม่มีทางเลยที่เขาจะรับไม่ได้ ผู้รักษาประตูระดับเขาและแทบไม่ได้โดนอะไรจากอาคันจี้เลย มันไม่เหมือนกับการที่เซนเตอร์แบ็กกับกองหน้ากระโดดโหม่งแย่งกัน ผมอยากให้ผู้รักษาประตูของผมรับมือกับมันให้ได้ ผมคิดว่าเขาคงผิดหวังด้วยฟอร์มการเล่นของตัวในเกมนี้ เขาเจอปัญหาหลายครั้งแล้วกับการเล่นด้วยเท้า ซึ่งผู้รักษาประตูอย่างเขาควรทำได้ดีกว่านี้ นาธาน อาเก้ปากหลังแมนซิตี้ยอมรับว่าผิดหวังที่ทำได้แค่เสมอลิเวอร์พูล 1-1 ในเกมเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา เพราะเจ้าตัวเชื่อว่าต้นสังกัดสมควรคว้า 3 แต้ม ผมคิดว่าโดยภาพรวมแล้วเราเล่นกันได้ดีนี่คือเกมที่ยาก ทราบแต่แรกแล้วว่ามันเป็นโจทย์ที่หิน ทีมพยายามครองบอลเล่นอย่างเยือกเย็นกว่าเกมที่พบกับเชลซี โดยเฉพาะเกมลักษณะนี้ที่รายละเอียดปลีกย่อยสามารถตัดสินผลการแข่งขันได้ อย่างประตูที่คิดว่าขึ้นนำคู่แข่งต้องได้โต้กลับเร็ว แต่กลายเป็นว่าเราตัดบอลได้นำไปสู่ 1-0 ครึ่งหลังก็เหมือนกัน เราได้โอกาสก่อนจากฮาแลนด์แต่ก็โดนโต้กลับจนเสียประตู การรับมือลูกสวนกลับของลิเวอร์พูลลำบากเสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในฐานะกองหลัง เราต่างรู้กิตติศัพท์ของโมซาลาห์และนูนเยส พวกเขาจะวิ่งใส่คุณ พวกเขาจะมีผู้เล่นอย่างเทนต์ที่จ่ายบอลไปยังพื้นที่แม่นยำราวกับจับวาง มันเป็นงานยากตลอด เราต้องการเป็นผู้ชนะ เราสร้างโอกาสมากมาย เราผิดหวังที่ครึ่งหลังยิงตรงกรอบแค่ครั้งเดียว ในบั้นปลายมันจึงผิดหวังเล็กๆ ผลเสมอยังทำให้แมนซิตี้หยุดผลงานชนะต่อเนื่องทุกรายการไว้ที่ 23 เกม อดขึ้นทาบสถิติ ชนะต่อเนื่องที่สุดตลอดกาลของซันเดอร์แลนด์ที่ 24 นัดติด เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์กองหลังลิเวอร์พูลพอใจมากกับผลเสมอแมนซิตี้ที่เอติฮัดสเตเดียม โดยระบุว่าทีมของตนเคยเล่นได้ดีกว่านี้มากในเกมพบกับแมนซิตี้แต่ก็ลงเอยด้วยความพ่ายแพ้ แน่นอนว่ามันดีกว่าปีที่แล้ว โดยทั่วไปแล้วเรามีผลการแข่งขันที่นี่ไม่ดีนัก มันเป็นแต้มที่มีค่า มันไม่ใช่ฟอร์มที่น่าทึ่งจากเราเลย แต่เราก็ได้แต้ม มันเป็นด้านบวก เรามีโอกาสที่จะชนะด้วย ผมไม่คิดว่าเราเล่นได้ดีเป็นพิเศษ รูปแบบการเล่นและแผนของพวกเขาท้าทายเรามาก เราจัดการในช่วงพักครึ่ง และออกมาพร้อมแผนเพิ่มเติมเล็กน้อยเพื่อไล่บีบพวกเขา มันยากในจิตใต้สำนึกเมื่อคุณต้องเผชิญหน้า คุณไม่สามารถบีบพวกเขาหรือดีกว่าพวกเขาได้เลย มันเป็นแผนที่จะหยุดผมไม่ให้ได้บอลในพื้นที่มิดฟิลด์ ผมคิดว่าเบร์นาร์โด ซิลวาอยู่ชิดผมมากตอนที่ผมตัดเข้าไปใน มันเกี่ยวกับการได้บอลในรูปแบบต่างๆ และก็พาเราลุยขึ้นไป เราทำสิ่งนั้นได้ดีเป็นพิเศษในครึ่งหลัง มีหลายครั้งที่เราเล่นได้ดีกว่านี้ในการพบกับแมนซิตี้และก็ต้องแพ้ แต่นั่นคือสิ่งที่เราต้องการ และปลูกฝังความเชื่อที่ว่า ถึงเราจะเล่นได้ไม่ดี แต่ถ้าคุณได้แต้มก็หมายความว่าคุณกำลังทำในสิ่งที่ถูกต้อง เฟอร์กิล ฟานไดค์กองหลังกัปตันทีมลิเวอร์พูลยืนยันว่า1แต้มที่ได้มาจากการบุกเสมอแมนซิตี้ 1-1 ไม่ได้แย่เลย ครึ่งหลังดีกว่าครึ่งแรกมาก แน่นอนว่าเรารู้ว่าต้องลำบากในบางช่วงเวลา และนั่นคือสิ่งที่คุณคาดหวังไว้อยู่แล้ว คุณต้องสู้เป็นทีม การมาเยือนที่นี่และได้แต้มชัดเจนว่ามันไม่เลวเลย เราต้องการชนะแต่เราก็ไม่แพ้ ฟังดูมันโบราณไปหน่อย มีหลายอย่างที่เราต้องปรับปรุงและเราต้องพยายามทำมันต่อไป เราต้องปรับปรุงในทุกพื้นที่ มันค่อนข้างง่าย ผมไม่คิดว่าจะมีทีมไหนที่สมบูรณ์แบบในโลกนี้ แต่เราต้องการที่จะให้ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เราจะทำงานในส่วนนี้ มันเป็นฤดูกาลที่ยาวนาน เราดีกว่าฤดูกาลที่แล้วมาก เมื่อถูกถามว่าลูกที่รูเบดิอาสยิงประตูเข้าไปนั้นเหมาะสมที่จะไม่ได้รับอนุญาตหรือไม่ ฟานไดค์ตอบว่า มันฟาวล์ไม่มีอะไรที่จะพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ มันค่อนข้างชัดเจนว่าไม่สามารถทำฟาวล์ผู้รักษาประตูได้ และนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น เช่นครับกุนซือลิเวอร์พูลยอมรับว่าทีมของตนเล่นได้ไม่ดีในเกมบุกเสมอแมนซิตี้แต่หากเล่นได้ดีกว่านี้ก็คงสามารถบุกชนะเรือใบได้แล้ว มันเป็นช่วงเวลาที่ดีมากมันเป็นสนามที่ยากในการมาเยือน มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่พวกเขาชนะเกมเหย้ามาหลายนัด คุณต้องมีเวลามากกว่านี้ในการเตรียมตัวสำหรับเกมอย่างเหมาะสมโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับสถานการณ์เช่นนี้ เรายังอยู่ในแนวทางหากเราเล่นได้ดีมากในวันนี้เราก็น่าจะชนะได้แต่เราไม่ได้เป็นแบบนั้นเราเล่นได้โอเคเราทำให้พวกเขามีปัญหาเช่นกันแต่ช่วงเวลาที่ดีของเรากลับไม่ได้รู้สึกดีกับเราขนาดนั้นในครึ่งแรกเราต้องเอื้อมตัวเองอีกครั้งในครึ่งหลังและปรับตำแหน่งเล็กน้อยน่าเสียดายที่เราต้องเสียโชต้าไปโดยที่อลิซงยังต้องรอดู ผมบอกเด็กๆในช่วงพักครึ่งว่าลองจินตนาการดูว่าจะเป็นยังไงถ้าเราเล่นได้ดีเราต้องปรับตัวกันนิดหน่อยการวางเทนในตำแหน่งที่แตกต่างในแนวรับ บวกกับโดมินิกโซบอสไลและโมซาร่าเพื่อปิดช่องว่างในครึ่งหลังทำให้เรามีความมั่นคงมากขึ้น จากตรงนั้นเราก็สามารถเล่นฟุตบอลของตัวเองได้ เรามีช่วงเวลาที่ดีผมหวังว่าเราจะมีมากกว่านี้สำหรับช่วงเวลาที่เราอยู่ตรงนี้เราควรถือว่าเป็นแต้มที่มีประสบความสำเร็จ ผมไม่มีอะไรจะบ่นเกี่ยวกับที่นั่น เทนสร้างความแตกต่างในวันนี้ก่อนที่เราจะพูดถึงตำแหน่ง ผมคิดว่ามันจะช่วยเรา ยืนปีกขวาได้เป็นครั้งคราว เมื่อถูกถามเกี่ยวกับคุณพ่อของรูดิอาสที่อยู่ในสนาม ผมมีความสุขกับครอบครัวที่ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีในขณะนี้พวกเขาทั้งหมดอยู่ที่นี่ซึ่งมันเจ๋งมากเลย เป๊ป กัวร์ดิโอลากุนซือแมนซิตี้ยืนยันว่าภูมิใจการเล่นของลูกทีมแม้จะพลาด3แต้มในเกมที่ถูกลิเวอร์พูลไล่ตีเสมอ 1-1 ฮาแลนด์ทำประตูให้เรือใบออกนำไปก่อนนาทีที่ 27 จากนั้นก็เล่นได้เหนือกว่าและเกือบใส่สกอร์เพิ่มได้หลายครั้งแต่ก็พลาดไปหมด อย่างไรก็ตามนาทีที่ 80 ลิเวอร์พูลที่มีโอกาสยิงตรงกรอบแค่ครั้งที่ 3 ก็มาตีเสมอได้จากเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ นั่นคือฟอร์มที่ยอดเยี่ยมผมภูมิใจมากจริงๆ ที่หลังจาก 8 ปีเราก็ยังเล่นแบบนั้นเราทำได้ดีในทุกภาคส่วนและต้องเผชิญหน้ากับทีมที่น่าทึ่ง บางทีมันอาจจะพลาดเพราะเราพลาดการจ่ายบอลสุดท้ายไปบ้างนิดหน่อยแต่สุดท้ายก็ตั้งรับได้ดีมาก การถูกส่องเพียง2ครั้งในการเจอลิเวอร์พูลถือเป็นคำชมที่ยิ่งใหญ่ในการทำงานของเรา เมื่อถูกถามถึงประตูของเออร์ลิงฮาแลนด์นายใหญ่เรือใบกล่าวว่ามันดีมากและแอคชั่นของนาธานอาเก้ก็สมบูรณ์แบบเรารู้ซึ้งถึงคุณภาพของเออร์ลิง มาริโซ โปเชติโนกุนซือของเชลซียอมรับว่ารู้สึกหงุดหงิดกับฟอร์มการเล่นของทีมในเกมที่ออกไปโดนนิวคาสเซิลถล่ม 4-1 มันเป็นเกมที่แย่ที่สุดของฤดูกาลมันยากที่ต้องดูอยู่บนอัฒจันทร์เราไม่สามารถบ่นเกี่ยวกับผลการแข่งขันได้เราไม่สามารถอ่านเกมตั้งแต่เริ่มเราไม่ได้เล่นอย่างที่เราควรจะเล่นเราแสดงให้เห็นถึงการขาดความเข้มข้นและพลังงาน แม้กระทั่งตอนที่เราทำประตู 1-1 มันก็เป็นโอกาสสำหรับเราที่จะบีบให้พวกเขาลงไปเล่นลึกแต่มันกลับง่ายมากสำหรับนิวคาสเซิลนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงอารมณ์เสียกับฟอร์มของลูกทีมมาก นี่คือทีมอายุน้อยพวกเขาต้องการสถานการณ์แบบนี้เพื่อการเข้าใจเราไปโรงแรมจากนั้นก็ซ้อมพรุ่งนี้เลยไม่มีวันหยุด เราไม่สามารถตำหนิผู้เล่นรายบุคคลได้มันคือทีม เราต้องเข้าใจระดับที่เราต้องลงแข่งขัน และเรียนรู้เกี่ยวกับสถานการณ์นี้ มีรายละเอียดมากมายหลายสิ่งที่จะต้องสร้างความมั่นใจและความแข็งแกร่ง เรารู้อยู่แล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น และเราจะพยายามเปลี่ยนไดนามิก